สวัสดีครับ นี่คือ Insight News Guinness World Record ยกย่องให้ลิซ่าเป็นศิลปินเดี่ยว K-POP ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ หลังมีสถิติโลกกว่า 8 รายการ เมื่อเร็วๆนี้ Guinness World Record ได้รำลึกถึงช่วงเวลาที่โดดเด่นที่สุดในปี 2023 ด้วยรายการบันทึกบางส่วนที่ถือเป็นเหตุการณ์สำคัญที่น่าประทับใจในแต่ละเดือนของปี มีการกล่าวถึงตั้งแต่บุคคลที่เก่าแก่ที่สุดในโลก ไปจนถึงการแสดงผาดโผนครั้งยิ่งใหญ่ และความสำเร็จอันน่าประทับใจทางดนตรี เห็นได้ชัดว่า K-POP น่าจะเป็นสถานที่ที่สมควรได้รับหลังจากการเติบโตอย่างมหาศาลไปทั่วโลก โดยลิสามาโดบาน รู้จักกันในชื่อของลิซ่า BLACKPINK เป็นศิลปินที่ได้รับเกียรติจากเกาหลีใต้ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง Guinness World Record กล่าวว่า ปี 2023 ถือเป็นปีที่ยิ่งใหญ่สำหรับ K-POP โดยเริ่มต้นด้วย 3 สถิติที่ลิซ่าวง BLACKPINK กำหนดไว้ ในเดือนมกราคม เธอกลายเป็นผู้ชนะ K-POP เดี่ยวคนแรกที่ MTV Video Music Award และเป็นผู้ชนะ K-POP เดี่ยวคนแรกที่ MTV Europe Music Award รวมถึงสร้างสถิติผู้ติดตามบน Instagram มากที่สุดสำหรับศิลปิน K-POP แต่นี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของกิจกรรมทำลายสถิติโลก K-POP ในปีนี้ โดย BLACKPINK กลายเป็นกลุ่มผู้หญิงที่มียอดสตรีมมากที่สุดบน Spotify และเป็นอีกครั้งที่ลิซ่า BLACKPINK ได้สร้างประวัติศาสตร์อีกครั้งเมื่อ LALISA กลายเป็นเพลง K-POP เพลงแรก โดยศิลปินเดี่ยวที่มียอดสตรีมถึง 1,000 ล้านสตรีมบน Spotify ปัจจุบันลิซ่าได้สร้างชื่อเสียงให้กับตัวเองในฐานะศิลปินเดี่ยว K-POP ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ ด้วยสถิติโลก Guinness World Record 8 รายการ และในปีนี้ลิซ่ายังได้รับการยกย่องให้เป็นศิลปิน K-POP คนแรก ที่รวมอยู่ในสัญลักษณ์ทางวัฒนธรรมในหอเกียรติยศแห่งเอเชีย ในขณะที่ BLACKPINK ทำลายสถิติกลุ่มอย่างต่อเนื่อง เมื่อเร็วๆนี้สถาปนาตัวเองเป็นเวิลด์กรุ๊ปวงแรกในรอบ 18 ปีที่ได้รับรางวัล Billboard Music Award และ Born Pink กลายเป็นทัวร์ที่ทำรายได้สูงสุดโดย Asia Act นอกจากนี้มีรายงานว่า BLACKPINK ยังติดอันดับ Guinness World Records 2024 เป็นเกิร์ลกรุ๊ป K-POP กลุ่มแรกที่ขึ้นอันดับหนึ่งในชาร์ตอัลบั้มของสหรัฐอเมริกาและสหราชอาณาจักร อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ